ฟ้าพาไปไหน ไมอามี่ ตอนนี้warp มาที่ แมคโดนัลล์ นะครับ เราจะมากินข้าวเช้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวหาดกันวันนี้จะไปเที่ยวที่ South Beach Miami เราออกจากออร์แลนโดมาไมอามี่โดยการนั่งรถไฟชื่อ Amtrak มานะคะ เป็นรถไฟแบบ local อเมริกาสุดๆ ซึ่งก็late ไปเลยประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมง กว่าจะถึงนี่ก็คือมืดมากเลยไม่ได้ถ่ายอะไรไปเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปดู South Beach กันว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย
Golden rays paint the sky. Feel the buzz as the waves roll by. Cicadas sing a summer hymn. Time's melting like ice on skin. Salt air tangles in my hair. Feet moving, no room for care. We glow, we glow. Under the sun, chasing the heat, we're never done. Sway to the rhythm, hearts on fire, summer glow. Our one desire.
ไปถ่ายรูปมาเยอะมากจากตรงนี้นะคะ เรียกว่า Ocean Drive มันจะเป็นถนนที่มีคาเฟ่ มีบาร์อะไรอย่างเงี้ยเต็มถนนเลย แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเลนจักรยานที่เป็น signature เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นเลนสีเขียว คือจะเป็นเลนรถมันเป็น one way แล้วก็เป็นเลนจักรยานสีเขียว ก็มันต้องถ่ายอะมันก็จะเป็นแบบจุดขายของที่นี่ ไม่รู้จะได้ยินไหมเพราะว่าพัดลมจ่อหน้าพัดแรงมาก ใดๆคือที่นี่สวยมาก ให้คะแนนแบบสิบสิบสิบคาเฟ่น่ารักมาก คาเฟ่น่ารักไหม
น่ารักมากดีมาก โทรศัพท์ตายไปแล้วได้หมื่นลูก
ว้าว ได้เป็นหมื่นเป็นแสนรูปมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่มิลานโนมาแวะพักเบรกกันสักหน่อย กินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวจะไปลง beach กันต่อ ถึง beach แล้วจ้า เมื่อกี้แวะไปแชร์รูปมาก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดเช็คอินนะคะที่ Miami South Beach ซึ่งมันก็จะมีหลายสีมาก มีแบบสีรุ้ง สีส้ม สีอะไรคือเรียงมาตามชายหาด สามารถเลือกสรรได้ตามใจชอบ ส่วนเราคือชอบสีรุ้งมาก เพราะว่ามันแบบ แกมันน่ารักอ่ะ ก็เลยใส่ชุดนี้มาถ่ายรูปกับสีรุ้ง ร้อนมากแต่ว่ารูปออกมาคือสวยมากเจ๋งแจ๋ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อแล้วก็จะเดินเล่นเลาะๆตามชายหาดกัน ไปครับทุกคน เย้
She's a country girl, wild as the wind, with dust on her jeans and flowers at her feet. She don't need diamonds, don't need pearls. She's the soul of the earth, just a country girl.
เริ่มคอนเทนต์เลยหนึ่งนี่เปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ เป็นชุดแบบว่า ชิลๆใดๆอ้าชิลๆป่ะ วันนี้เราจะมาปั่นนี่ เช่าจักรยานไปปั่นกันนะจ๊ะเด็กๆว้ายก็ราคาไม่แพงนะ ครึ่งชั่วโมงห้าดอลเจ็ดสิบห้าชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณเจ็ดดอลเก้าห้ารวม tax อะไรอย่างก็สักประมาณแบบแปดเก้าดอลซึ่งโอเคอยู่ แต่จะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปกับเรา
เพราะว่าอะไรบอกเขาไป ปั่นจักรยานไม่เป็นค่ะ
ปั่นจักรยานไม่เป็นค่ะ เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเรานั่งรอร้านไอติมนะเตงใช่ไหมจะนั่งรอ นั่งรอนะมึง อย่าลิอาจเดิน
ได้
อย่าเล่นกับระบบไมอามี่ ไปจัดไปคนละคัน คนละคัน คนละคันย้าออกเลย เออย้าไป bye bye ค่ะ
Talk all night about silly things like stars and dreams and jelly beans. You draw hearts on foggy glass. Promise me that this will last. Didn't believe in love at first sight. Now you're the reason I write from morning light to evening shade. You're the song I always play. You're sweet like lemonade, cool me down on my hottest days. A little sour, a little sweet. Boy, you're everything to me. Got me giggling like a fool. In your eyes, I lose my cool. Love like this, I wanna replay. You're my lemonade.
อ่ะ ถึงโดยสวัสดิภาพ หอบ เหนื่อยมาก มันยังไงเหตุการณ์มันยังไงซิเล่า
คือ แล้วก็ปั่นปั่นไปใช่ปะปั่นไปเรื่อยจนเหลือเวลายี่สิบนาทีสุดท้ายเว้ย ประมาณยี่สิบนาทีสุดท้าย
เข้าไปด้วย
แล้วทีนี้ เอออะแวะสตาร์บัคกันหน่อย คือเพราะว่าคุยกันก่อน ก็ไปไปลงไปที่สตาร์บัคกินเพลินจนเหลือประมาณ
ห้านาที
ห้านาทีสุดท้ายหกนาทีสุดท้าย
ปั่น
รีบปั่น
กลั บ
ไอ้เหี้ยคือตอนนี้ขาแข็งอะคือเดินไม่ได้ต่อไปแล้วอะ
มึงขาไปคือปั่นแบบตะตอนย้อน มึงวิวสวยจังขากลับ
จริง
เด็กจะข้ามถนน sorry sorry ขอไป
กูชนกูชนหมดอะ
แต่ตอนนี้ถึงโดยสวัสดิภาพแล้วครับทุกคน เหนื่อยมากสนุกไหม
ได้อยู่
เย้
มึงขาแข็งจริง
happy
Happy
A few hours later.
คุณลงไม่ทันป้ายรถ เราก็ต้องเดิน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  และข้ามข้ามข้ามจะลงป้ายรถก็คือให้รีบกดนะทุกคน คุยกับคนขับได้ก็ให้รีบคุย ไม่งั้นจะเป็นเช่นนี้แหละ
และนี่คือโฉมหน้าแก๊งเด็กหลงที่โดน Google Map แกงจนรถวิ่งเลยป้าย
ก็คือ กดช้าเหมือนกดกิ่งจวนเจียนป้ายเกิน คนขับก็เลยขับเลยฟีดไปนู่นเลย แล้วก็เนี่ยโชคดีที่คนขับน่ารัก เขาก็เลยมาส่งเราตรงใกล้ๆกับ เมโทรที่เราจะขึ้นกลับบ้าน ตอนนี้ก็กำลังเดินหาอยู่ คิดว่าไม่มีอะไร ปลอดภัยหายห่วง ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง
กินที่เดิม
วนกลับมาที่เดิม โอ้ย หัวจะปวดเหลือเกิน แต่ว่าเราทำได้ทุกคน รอบนี้มันต้องถูก เราจะได้กลับบ้านละ เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเปิดคลิปอีกทีก็คือยังไม่ได้กลับบ้าน แต่ถ้าปิดคลิปเจอกันวันพรุ่งนี้ก็คือเราได้กลับบ้านอย่างสันติภาพ ขอให้ได้กลับบ้านค่ะ สวัสดี Phufah พาไปไหน Miami Day two <laughs> เพื่อนรู้ ตอนนี้เรามากินอาหารเช้ากันอยู่ที่ Subway นะคะ จะบอกว่าเช้าก็ไม่เชิงเพราะว่าเป็น brunch แล้วกัน
เป็นเที่ยงแล้ว
เพราะตอนนี้เที่ยงแล้ว อร่อยไหมคะคุณหนู นี่นะคะเราสองคนนั้นก็เลยหิว สวัสดี Subway จ้า ใหญ่เท่าหน้า อันแบบจริงกว่านี้ เดี๋ยวแผนวันนี้คือเราจะไป Wynwood Marketplace แถวแถว Wynwood ที่มันเป็นพวก street art ใดๆเนาะไปเยี่ยมชมเมืองกันซะหน่อย แล้วพอเสร็จจาก Wynwood ปุ๊บ เราก็จะไป Miami Design District นะคะ ที่จะเป็นถนนแบบแบรนด์เนมเก๋ๆต่างๆ นานา แน่นอนว่าต้องเอาชุดไปเปลี่ยน แล้วก็จะไปถ่ายรูปกันแบบ snap snap เอาล่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ Wynwood Marketplace
Soft sands under feet, waves touch like a beat. Golden skies all around, where the love is found. Breezes whisper a song, nights that never feel wrong. Moonlight dances so bright in this endless night. Beach vibes calling with the tide, we're falling into sunset dreams where everything gleams.
อันนี้เราอยู่ที่ Wynwood Marketplace นะคะ เป็นรวมร้านของขายน่ารักน่ารัก เอส เอ็ม อี อะไรอย่างนี้ ทีแรกนึกว่าจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าไม่ค่อยใหญ่ แล้วเหมือนวันนี้มันจะเป็นวันที่เขามาเชียร์ฟุตบอลกันด้วย ไม่รู้ทีมอะไรของอเมริกา แต่ว่าคนเยอะมากใส่เสื้อเหลืองกันเต็มเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อ เดี๋ยวจะไปเดินแถวแถว Wynwood Wall อะไรอย่างนี้ต่อนะคะ ไปกันเลย เดินแบบแดดช่ำๆนี่ค่ะ เข้าร้าน Foot Locker ได้อะไร
ไม่เอาออกสื่อไม่ได้เราเล่น
ออกสื่อไม่ได้เหรออ่าเอาสื่อไม่ได้แต่
โอ้ I drop my bag.
ตอนนี้เราก็มาถึงตรง Miami Design District แล้วนะคะ คือร้านแบรนด์เนมเยอะมากแบบทั้งถนนคือแบรนด์เนม แล้วรถแต่ละคันคือสวยมากทุกคนเห็นนะข้างหลัง Dior ข้างๆเป็น Louis มี Tiffany Co Versace Versace Armani ทุกอย่างคือสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นๆแถวๆนี้เราก็จะดูว่าจะพอไป snap ภาพตรงไหนได้บ้าง ขอเวลาไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันหลังเปลี่ยนชุดเสร็จค่ะ ทุกคนคือตรงนี้สวยมากแบบ เนี่ย ชุดเราคือเนี่ยเข้าสุดๆ เมื่อกี้ถ่ายแบบ เออ ถ่ายรูปพอกรุบกริบมาแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเสร็จขออนุญาตเข้าตากแอร์ก่อน ไม่ไหวแล้วตอนนี้
พอมาอยู่จุดนี้เราก็สงสัยว่าแบบเชี่ยขนาดนี้ได้ยังไงคือขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
อะไรทำให้รวยขนาดเนี้ยแบบ
เออแล้วคือแบบ
มันรวยเวอร์
ผ่านบ้านแบบของคนที่นี่เมื่อคืนใช่ปะไอ้เหี้ยมีอะไรรู้ปะมีท่าเรือยอชต์อยู่หลังบ้าน
อืม ใช่เพราะว่า
ทุกหลัง
ไมอามี่มันติดทะเลใช่ไหมแล้วตรงเขตที่มันแพงๆคือถ้าเกิดทุกคนไม่รู้นะตอนเนี้ยทรัพย์สินที่ดินในไมอามี่อะแพงกว่าที่เบเวอรี่ฮิลล์เรียบร้อยแล้วคือตอนเนี้ยไมอามี่แพงสุดในอเมริการวยมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนบอกหน่อยได้ไหมได้โปรด
คือรวยกว่า
คือคนไทยที่ว่ารวยคือแบบมาอยู่นี่คือรวยแบบ
เออ
รวยเป็นบ้า
รวยเป็นบ้า
เออรวยจนเป็นบ้า
คือรถอุ้ยเชี่ยเจออีกแล้วไอ้เชี่ยรถเนี้ย
เนี่ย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 
รถขยะ
โคตรเท่อะ
เก็บขยะ
จริ ปุ๊บ warp มาแล้ว เราจบ Miami Design District กันอย่างรวดเร็ว ไม่รวดเร็วเพราะว่าแวะกินข้าว ขอเริ่มจากคนนี้ คุณหนูไอจีคุณหนูไอจีหมุน เออเออเออ คนนี้ไปนอน อ่า ไปเล่นนะวันนี้นี่ไงเขาจะรอ
นอนเฝ้าของ
exchange เก่งซางเก่งซางแล้วคนนี้แล้วคนนี้ น้อง aesthetic
ผมเสื้อ กระโปรง รองเท้า
อีอี
Da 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 da. Oh yeah! Flip flops slapping down the street,
เขาบีบค่ะเขาบีบ
melting cones and sticky heat.
Let's go ไหนจริตอีดำดิ
Sun's got us glowing, feeling neat.
โอ้
Hey, hey.
ว้าว Look at that.
Can you feel the beat?
Oh.
Ice cream truck, a jingling tune.
โอ้ยตรงนี้ก็โล่งดีเนอะ
Under the sun, it's high noon.
เจ
You smile wide, a cartoon soon.
สงสารนะ
Let's chase the day, it's gone too soon. Hop in the car, all the windows low, summer whispers.
ชีวิต อ้วนอยู่โน่น
Let's follow the glow.
ก็แรงมาก
Summer sweethearts, dancing till the dark. Hearts on fire,
ไอ้กระบอกมึง
we're lighting up the park. Oh, let's go, let's go, let's go. Twirl me under the moonlight glow. Summer sweethearts, we're young and free, caught in a dream by the salty sea. Oh, let's go, let's go, let's go. Forever's now, don't let it go.
สภาพหลังเล่นน้ำก็จะประมาณนี้ น้ำทะเลเค็มมากเค็มแบบเค็มจริงแล้วคลื่นก็แรงมากค่ะที่เนี่ยคลื่นใหญ่คลื่นอลังการ
เป็นแบบ เต้
แต่ข้อดีคือน้ำใสสุดๆแบบลงไปถึงคอละยังเห็นตัวอยู่เลยน้ำใสมากชอบชิลมากเลยทุกคน happy happy ไหม happy
ปี New Year New Year New Year
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว ไม่อยากพูดเลยแต่มันไวมาก นั่นก็คือ ทริปไมอามี่ของเรา จบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ
เศร้าอ่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
จะอยู่ต่อก็ไม่มีอะไรทำ
ไมอามี่เป็นเมืองที่น่ารักนะก็สนุกมากวุ่นวายมาก ทุกอย่างคือดูฮารุฮารา ดูเป็นสังคมแบบทุนนิยมขั้นสุดอะที่เนี่ย ที่นี่มาเที่ยวสนุก แต่อาจจะได้อาจจะไม่เหมาะสำหรับอยู่สักเท่าไหร่ เพราะว่าค่าครองชีพค่อนข้างสูงใดๆก็ตาม ไมอามี่ก็ให้ประสบการณ์อะไรที่สนุกสนุกเยอะมาก ความทรงจำดีๆก็เยอะมากเช่นกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ Enjoy Miami เย้ bye bye Miami
บาย